หนึ่งในเคสบริษัทประกันหัวหมอที่รับไม่ได้เป็นยังไง กดไลค์แล้วไปฟังกัน ที่อเมริกานะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออแมนด้าครับเธอเกิดภาวะฉุกเฉินและหัวใจหยุดเต้นกระทันหันตุบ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  เจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินเนี่ยรู้ดีว่าการเคลื่อนย้ายเธอโดยเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยชีวิตเธอ แล้วก็จริงดังว่าครับสุดท้ายอแมนด้ารอดมาได้ เพิ่งรอดตายมาควรจะเป็นอะไรที่รู้สึกยินดีมีความสุขนะ แต่ไม่ใช่สำหรับเธอ เพราะไม่นานนะครับเธอได้รับใบแจ้งหนี้จากบริษัทประกันสำหรับค่าใช้จ่ายในการเรียกเฮลิคอปเตอร์มาถึง สอง ล้านกว่าบาท โอ้โหปล่อยกูไปเถอะ อ้าวประกันที่เธอทำไว้กับบริษัท Anthem เนี่ยมันครอบคลุมเรื่องนี้นี่ แต่บริษัทประกันเนี่ยหัวหมออ้างว่าการใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยต้องมีการอนุมัติก่อน ฟังแล้วอยากจะไปให้น้าค่อมด่าหน้าบริษัทเลยนะครับ คนมันหยุดหายใจไปแล้ว จะให้โทรไปขออนุมัติยังไง บอกทีเธอจะคิดว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิดเท่านั้น เธอเลยยื่นอุทธรณ์ไป โดนปฏิเสธมาถึง สอง รอบเลยครับ Anthem ก็ยังบอกนะครับ เธอไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนและปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ แต่เนื่องจากอแมนด้าเนี่ยไม่มีทางจ่ายเงินก้อนโตขนาดนั้นได้ เธอรู้สึกสิ้นหวังและเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอจบสิ้นละ จนในที่สุดครับเธอตัดสินใจติดต่อออกโหนกระแส
สวัสดีผู้ชมครับ
เฮ้ย ช่อง thirteen News แล้วเป็นยังไงครับ พอเรื่องนี้เป็นกระแสขึ้นมาโฆษกของบริษัท Anthem เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของระบบครับ และยืนยันว่าอแมนด้าไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่แดงเดียวถามจริง ถ้าไม่เป็นข่าวจะยอมจ่ายเหรอ?